พนมเปญโพสต์เช่นเดียวกัน
ก็รายงานค่ะว่าทหารไทยเปิดฉากยิงใส่เต็นท์ชั่วคราวของพลเรือน แล้วก็อ้างอิงว่ามีคนเสียชีวิต1บาดเจ็บอีกหลายคน
ขณะที่อย่างที่บอกไป
Mostly civilians after countless attempts to provoke clash.
ก็มีการ อ้างอิงของ จังหวัดว่านี่คือความป่า เถื่อนโหดร้าย
At around 3:50 p.m.
ไร้มนุษยธรรม
today, November 12th.
คือบริเวณบ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วซึ่งกัมพูชา พยายามจะ present ว่า ทหารไทยโจมตีเป้าหมายพลเรือนเลย
แล้วก็อ้างอิงว่ามีคนเสียชีวิต1แล้วก็บาดเจ็บอีกนะคะ
นี่ฮะ สื่อกัมพูชาแทบจะทุกสำนัก พากันประโคมข่าวรายงานว่าไทย ทหารเปิดฉากยิงพลเรือนกัมพูชาจนทำให้คนกัมพูชาเสียชีวิตแล้วคาแมร์ไทม์รายงานว่าความตึงเครียดกลับสู่ชายแดนอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ไทยเปิดฉากยิงค่ะ
โดยสำนักงานบริหารจังหวัดบันเตียเมืองเจรายงานว่าทหารไทย ยิงกระสุนใส่พลเรือนที่พักอยู่ในเต็นท์ที่หมู่บ้านเปรยจันทร์
ที่กองกำลังไทยยึดครองบางส่วน
อ้างว่าทหารไทย
ใช้ปืนไรเฟิล RPD
ขณะที่พลเรือนของกัมพูชาอยู่ในเขตอธิปไตยกัมพูชา โดย จังหวัดบันเตียเมียนเจยประณามการโจมตีทหารไทยอาจการโจมตีของทหารไทยเป้าหมายพลเรือนกัมพูชาว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม
เป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมเพื่อสันติภาพ
พร้อมกันนั้นโฆษกจังหวัดก็ยังย้ำจุดยืนของเขมร
ว่าเคารพข้อตกลงสันติภาพรักษาสถานะเดิมตามแนวชายแดนจนกว่าการปักปันเขตแดนจะเสร็จสิ้น
พนมเปญโพสต์เช่นเดียวกัน
ก็รายงานค่ะว่าทหารไทยเปิดฉากยิงใส่เต็นท์ชั่วคราวของพลเรือนแล้วก็อ้างอิงว่ามีคนเสียชีวิต1บาดเจ็บอีกหลายคน
ขณะที่อย่างที่บอกไป
Mostly civilians after countless attempts to provoke clash.
ก็มี การอ้างอิงของ จังหวัดว่านี่คือความป่า เถื่อนโหดร้าย
At around 3:50 p.m.
ไร้มนุษยธรรม
today, November 12th,
เพราะเป็นการโจมตีพลเรือน
Thai property, causing injury.
พอเน้นปานพนมเปญโพสต์ยังอ้างรายงานบทวิเคราะห์ของกินเพีย
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชาค่ะ
กล่าวหาประเทศไทยว่ายังไง
การระเบิดของทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นน่ะฝ่ายไทยวางแผนทำร้ายตัวเอง
เพื่อทำลายข้อตกลงสันติภาพปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
เพื่อ
ในกินเพียระบุว่าการประกาศของไทยว่าจะยุติปฏิบัติการปฏิญญาสันติภาพได้เผยเห็นตัวตนลักษณะที่แท้จริงของไทย
ซึ่งเขาอธิบายว่านี่แหละไม่ซื่อสัตย์เสมอแล้วก็มักจะมีข้ออ้างต่างๆนานา
ไทยขาดความปรารถนาดีต่อการปฏิบัติตามข้อตกลงปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
แล้วเขาก็เสนอว่าเหตุการณ์อย่างเช่นการระเบิดที่ทุ่นระเบิดมันระเบิดเนี่ยมันเป็นข้ออ้างให้ไทยยกเลิกข้อตกลง
เขายังกล่าวหาระบุ รัฐบาลไทยที่นำโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินไม่มีอำนาจที่แท้จริง
นอกจากทำตามคำสั่งกองทัพ
นายกทำตามคำสั่งกองทัพในช่วงเวลาที่กองทัพมีอำนาจการเดินตามกองทัพและการมีส่วนร่วมในลัทธิประชาธิปไตยกำลังเป็นบันไดสู่การดึงดูดคะแนนนิยมหรือคะแนนเสียงในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น หมายถึงอ้างว่านายกรัฐมนตรี เดินตามกองทัพตามคำสั่งเพื่อหวังจะดึงดูดคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง นายกินเพียเนี่ยบอกว่ายังไง
เชื่อว่าถ้าไทยยังคงประพฤติคดโกงเช่นนี้ต่อไปก็จะสูญเสียความไว้วางใจจากประชาคมโลกแล้วก็บอกว่าแม้ว่าไทยจะไม่สามารถเพิกถอนข้อตกลงได้แต่ก็สามารถยุติข้อตกลงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการไม่ปฏิบัติตาม
ก็คือหาเรื่องจะไม่ปฏิบัติตามกล่าวหา
ใช่ ค่ะ
แคนโบเดียเนี่ยพาดหัวข่าวเช่นเดียวกันเนี่ย
ทหารไทยยิงพลเรือนชาวกัมพูชา
แล้วก็อ้างอิง ว่า โฆษกของจังหวัดบันเตียเมนเจรวมถึงผู้ว่าระบุว่าเหตุการณ์ยิงกัน จริงใช้กระสุนจริง และนี่เป็นรายงานกรณีแรกเลย
ที่ทหารไทยใช้กระสุนจริงกับพลเรือนชาวกัมพูชาที่ไม่มีอาวุธ
ข้อความนี้ไปถึงสำนักข่าวซินหัวของจีนด้วย
มีการอ้างอิงรัฐมนตรีสารสนเทศกัมพูชาเนตรภักตราค่ะที่บอกว่าไทยเปิดฉากยิงก่อนนะคะ
ซินหัวเนี่ยระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น2 วันหลังจากที่รัฐมนตรีอนุทินระงับการ ปฏิบัติตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
หลังจากที่เกิดเหตุทุ่นระเบิดใกล้ๆปราสาทพระวิหารแล้วทหารไทยได้รับบาดเจ็บ2นาย
และเราก็ปิดท้ายเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม ไปดูการอพยพพอให้ดูภาพ ของทั้งสองฝากฝั่ง ฝั่งกัมพูชาสื่อกัมพูชาก็พยายามจะนำเสนอ โดยผู้ว่าบันเตียเมืองเจยในอุมเรียเตย ได้มีคำสั่งอพยพชาวบ้านในชุมชนเปรยจันทร์และชุมชนใกล้เคียงออกจากพื้นที่
ចេញ
ภาพการอพยพถูกนำเสนอต่อเนื่อง
ចេញទៅ ក្នុងអូនណា ចេញច្រើនមកណាចេញច្រើនណា
แล้วก็มีภาพ ที่ต้องการสะท้อนออกมาคงต้องการจะฟ้อง
เป็นทหาร
ทหารเขมรสั่งอพยพเด็กและผู้หญิงในชุมชนเปรยจันทร์
ไปอยู่ที่วัดค่ะ
ព្រំដែន
มีภาพเด็กกับผู้หญิงที่เป็นพลเรือน
កងកម្លាំងកងទ័ពពេលដែលព្រឹត្តិការណ៍រត់ចូលសមរភូមិ។
นี่ฮะ นอกจากนี้ตชด.กัมพูชาเร่งดำเนินการอพยพออกจากพื้นที่อำเภอโอชรอบบันเตียมบันเจก็คือจุดนี้นี่แหละ และที่สุดเที่ยงคืนอมเรียเตย ผู้ว่าบันเตียมบันเจยก็ลงมาเยี่ยมชาวบ้านที่อพยพ
เนี่ยค่ะ
นี่ ขณะที่ฝ้าของไทยก็นำเสนอไป มีการประกาศเสียงตามสายอย่างที่บอกกันท่านผู้ชมไปช่วงประมาณสักทุ่มกว่าเนี่ยมันมีเสียงปืนดัง
ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ค่ะให้เ
มาจากฝั่งกัมพูชา
เข้าใกล้หลุมหลบภัยที่สุดนะคะ
รารีบอพยพเข้าหลุมหลบภัยโดยด่วนค่ะ
ในขณะนี้เหตุการณ์บ่ค่อยปกติเนาะค่ะ ประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกับประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เข้าใกล้หลุมหลบภัยที่สุดเนาะค่ะในขณะนี้เหตุการณ์บ่ค่อยปกติเนาะค่ะ ประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันได้ด้วยค่ะให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใกล้หลุมหลบภัยที่สุดค่ะตอนนี้เหตุการณ์บ่ปกติแล้วเนาะค่ะ
นี่ฮะ
ช่วยแจ้งต่อๆกันด้วยนะประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ทั้งนี้ ผู้นำชุมชนในพื้นที่
เข้าใกล้หลุมหลบภัยที่สุด
รวมถึงชาวบ้านก็มีการโพสต์กันเอง อย่างคุณปราณีเนี่ยบอกว่าเสียงปืนที่หนองยาแก้วยังดังไม่หยุดช่วงค่ำที่ผ่านมา
เป็นระยะระยะค่ะบอกชาวบ้านเข้าหลุมหลบภัยแล้ว
ขณะที่ในเวลาต่อมา ก็มีภาพชาวบ้านอพยพ สัก3 ทุ่มเนี่ยก็จะเห็นภาพนี้เข้าหลุมหลบภัย จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ทุ่ม 20 นาทีแล้วทยอยอพยพแล้ว
มันมีเสียงดังคล้ายๆระเบิดนะคะตั้งแต่ทุ่มกว่าๆ
4 ทุ่มที่ผ่านมา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ก็เข้าไปเยี่ยมประชาชนในบังเกอร์หลบภัยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยานะคะท่านเข้าไปในหลุมไปคุยกับชาวบ้าน
เอาน้ำดื่มไปมอบให้เป็นกำลังใจ
ค่ะ
อ๋อ อืมก็รู้จักกันหมดนะรู้จักกันหมด นะครับ แต่เอาที่สบายใจคือ ลุงป้าทุกท่านเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจก็โอเคเดี๋ยวทาง อำเภอทางอะไรอย่างเงี้ยนะนายอำเภอท่านทราบแล้วผู้ว่าท่านทราบแล้วเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ ก็คงจะมาช่วยอ่ะ แต่ก็มั่นใจว่า ไม่รู้กันตอบไม่ได้ นะตอบไม่ได้ ไม่ต้องไหว้
อ้าว
โอ้